วอร์วนรัตน์ฮอตสุดแฟนคลับติดตาม IG ทะลุล้านสามเป็นอีกหนึ่งนักแสดงหนุ่มขวัญใจแฟนๆสำหรับดาวรุ่งสุดหล่อวอร์วนรัตน์หลังจากที่แจ้งเกิดจากซีรีส์วายเรื่องกลรักรุ่นพี่หนึ่งในโปรเจกต์ End of Love รักวุ่นๆของหนุ่มวิศวะที่ประกบคู่กับคู่จิ้นสุดฟินอย่างหนุ่มหยินอนันต์ทำให้มีแฟนทั้งชาวไทยและต่างประเทศชื่นชอบและติดตามผลงานมาอย่างต่อเนื่องและพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นคู่จิ้นที่น่ารักและเหมาะสมที่สุดล่าสุดเมื่อช่วงเช้าของวันนี้เรียกว่าโดนใจแฟนด้อมสุดๆเพราะความน่ารักของหนุ่มวอร์ทำให้ตอนนี้นั้นเจ้าตัวมีแฟนคลับติดตามใน IG พุ่งทะยานถึง 1.3 ล้านคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วงานนี้ทำให้แฮชแท็กล้านสามฟอลนี้คนดีของวอร์ก็ขึ้นเทรนด์ Twitter และได้รับความสนใจเป็นอย่างมากจะว่าไปคุณขาหล่อน่ารักและเป็นกันเองแบบนี้ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมแฟนๆถึงรักและคอยสนับสนุนมาโดยตลอด